เซียนปะล่ะใช่ครับเซียนปะล่ะวันนี้เรามาตกปลากันที่ใต้สะพานคลองหนึ่งนะครับทุกคนนี่ดูครับผมครับ อ้าตะขอเกี่ยวมือเหี้ยอ้า ต้องระวังนะครับทุกคน นี่อุปกรณ์เราในวันนี้นะครับก็จะมี นี่ครับไผ่เขียวนะครับผมขนมปังนะครับแล้วก็มีลำไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับเราก็แบบว่าให้พี่เขาแบบว่าจัดเซตมาเลยนะครับผมแป้งเบ็ดพันเชี่ยกูจะตกได้ไหมเนี่ยเออ สวัสดีครับอยู่กับผม Nobikim นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำรายการเซียนปะล่ะใช่ครับเซียนปะล่ะวันนี้เรามาตกปลากันที่ใต้สะพานคลองหนึ่งนะครับทุกคนนี่ดูครับผม บรรยากาศก็คือใกล้จะเย็นแล้วนะเพราะว่าผมมาช่วงเย็นนะครับเรามาตอนหกโมงนะครับก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วแหละยังไม่ได้เริ่มผสมลำทำอะไรสักอย่างเลยฮะวันนี้ก็ไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่ซื้อเบ็ดใหม่ซื้อทุกอย่างคือซื้อใหม่หมดเลยนะครับผมอย่างที่ทุกคนตามมาจากใน TikTok ก็ประมาณนั้นเลยคือผมต้องพูดเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ใต้สะพานนะครับทุกคนนี่อุปกรณ์เราในวันนี้นะครับก็จะมี นี่ครับไผ่เขียวนะครับผมขนมปังนะครับแล้วก็มีลำไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับเราก็แบบว่าให้พี่เขาแบบว่าจัดเซตมาเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นรอกนะครับผมรอกก็จะเป็นสีแดงนะครับคือผมชอบสีแดงมากคันเบ็ดก็สีแดงครับเป็นแดงดำนะครับผมนี่ ส่วนที่เราจะใช้วันนี้ก็คือตะกร้อนะครับผมตะกร้อที่ไว้ดอกอ่ะ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
คือจริงๆนะครับผมเคยไปตกกับพี่แจ็คกี้มาแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับแต่ว่าผมนี่ไม่ได้ปลาเดี๋ยวมาดูรอบนี้มาตกคนเดียวดูดิจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมก็ก่อนดูคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Nobikim ด้วยนะครับมาผสมอาหารปลาก่อนเขาบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะนะ นะ ก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเหมยอยู่นู่น นะก็เป็นอันนี้นะครับไม่รู้เรียกอะไร ใช่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ทำตามใน YouTube อะ มันเริ่มเป็นท่าแล้วว่ะทุกคน ดูครับทุกคนนี่มันเริ่มเป็นก้อนแล้วแต่ว่าผมจะใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงนะครับ เริ่มมืดแล้วเนี่ย นี่ครับจะได้อย่างนี้ไปนี่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะทุกคนนี่ตอนนี้ผมผสมลำเรียบร้อยแล้วนะผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ต่อไปเราก็จะมาใส่ที่ตะกร้อตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้เลยนะ เท่าที่ผมดูมาใน YouTube แล้วก็พี่ๆเขาบอกนะครับว่า คือการตกปลาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าใครจะทำทำได้นะครับขนาดการผสมปลาเนี่ย ไอ้จริงๆมันง่ายกูพูดให้มันยากทำไมวะเออมา จะเอาเหยื่อใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เลย นี่ครับเขาจะทำแบบนี้นะครับ อ้าตะขอเกี่ยวมือเหี้ยอ้า ต้องระวังนะครับทุกคน นี่แล้วเขาก็จะใช้เม็ดโฟมนะครับผมเกาะที่ตะขอนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ เกาะที่ตะขออย่างนี้ใช่ปะ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะไม่ให้ปลาเห็นหรือเปล่า โอเคฮะนี่ ตอนนี้เราใส่เอา ตอนนี้ผมใส่เหยื่อกับพันลำเรียบร้อยแล้วนะฮะพันลำโหกูเรียกเป็นเนื้อเลย อ่ะ โอเค นี่ครับทุกคน น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้พันเอ่อไอตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ตัวเหยื่อนะครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าถ้าผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่เคยตกนะครับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีพื้นฐานหรือว่าเชี่ยวชาญในการตกปลาเนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำผมมาได้นะครับทุกคนผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกครับผมมาเดี๋ยวเรามาเหวี่ยงเบ็ดกันเลยดีกว่า นะครับนี่ โหพร้อมเลยนะ มีมีเรือด้วยนะครับ โอเคครับผมจะมาลองเบ็ดแรก คือมันจะต้องแบบว่า ไหลด้วยนะแต่อันนี้คือแบบ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้คือแบบผมเหมือนปลามันตอดนะ จริงๆปลามันตอดจริงนะผมรู้สึกได้เลยแป๊บนึงผมจะผสมลำใหม่อีกรอบนึงเมื่อกี้คือมันตอดจริงๆนะ ผมไม่ได้ขี้โม้นะเอาจริงมันตอดจริงนะแต่ว่าคือเหยื่อหายไปไหนหมดเนี่ยประเด็น แป๊บหนึ่งนะ คือปลามันมีนะทุกคนมันมีปลาแต่ว่าคือ ผมงงว่า ทำไมมันไม่ติดวะ ผมน่าจะผิดพลาดทางเทคนิค อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่สามแล้วนะ บ้านดีครับ แต่ว่ามีโอกาสติดนะทุกคนเพราะว่าผมเหวี่ยงไปแล้วเนี่ยมันมีเหมือนปลากัดไม่รู้ปลาหรือว่านกนะมันกัด นกอะไรอยู่ใต้น้ำวะ อ่ะรอบรอบที่สามนะครับมาดูกันที่ว่ารอบนี้จะหมานหรือเปล่า คน อะไรไม่รู้ครับเนี่ย อะไรวะเนี่ย เศษถุงมาจากไหนวะ เฮ้ย เอ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่เมื่อกี้คือผมโยนไปตรงนู้นนะครับคือมัน มันมีปฏิกิริยาที่ปลามันกินนะแต่ว่ามันไม่ติดไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันไม่กัดเออ สงสัยต้องมาเล่นแบบเป็นเหยื่อปลอมแล้วแหละผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดกับเหยื่อหน้าดินนะอ่า ใต้ดินเท่าไหร่ไม่รู้มันเรียกใต้ดินหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ปลาแหละไอ้เหี้ย กูว่าไม่ใช่ปลาแหละ ติดไม้ น่าจะติดไม้เมื่อกี้ไม่รู้ติดไม้หรือติดปลานะ ไม่มีทางที่จะติดปลาแน่นอนเพราะว่าคนอย่างกูนี่มันตกปลาไม่ได้เว้ย ไอชิบหาย เอ้ยทุกคนใครก็ได้ช่วยผมด้วย เออ มันบานมา โอ้ย ตายเออพระเจ้าโอ้ยเนาะหาเอ้ย โอ้ตาย ทุกคนครับ ผมคงจะต้องจบคลิปแค่นี้แหละ <laughs> เอ้ย คือ อย่างที่กูบอกเลยกูมาแบบมั่วๆเออ มาแบบมั่ว ไม่ได้ตั้งใจ คงจะไม่ตั้งใจจริงแหละเบ็ดมันพันขนาดเนี้ย แล้วทีนี้กูจะแก้ไงเนี่ย ดูดิ จากสองจากหนึ่งเส้นสามเส้นตอนนี้แม่งสี่เส้นบักหามเอ้ย แล้วมึงแยกล่างมาจากไหนวะเนี่ย เอาละทุกคนก็ กูจะเครียดกับเบ็ดจริงๆเลย แม่งเบ็ดพันเชี่ย โอ้ยตายแล้ว กูจะตกได้ไหมเนี่ยเออ เนี่ย เอาละแหละครับทุกคน ผมคง ไม่เหมาะกับการทำคลิปตกปลาอีกแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันแต่ว่าผมจะไม่ยอมแพ้แค่นี้แน่นอนรายการเซียนปะล่ะเราจะต้องอยู่ต่ออีกยาวนานนะครับทุกคนนั่นแหละก็รอบนี้ถือว่าผมไม่เซียนแล้วกัน ไอ้เหี้ย ไอ้ตายเออ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาแนะนำใครที่อยากจะแนะนำอะไรผมเนี่ยก็แนะนำเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะมาทำตามแล้วก็พัฒนาในการตกปลาต่อไปนะครับก็คือ แต่วันเนี้ยคือผมเซ็งจัด ดูฮะ โอ้โห นั่นแหละครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ